สวัสดีครับวันนี้จะมานะครับพยากรณ์สำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าในเดือนนี้มีดวงดาวโยกย้ายราศีถึง ห้า ดวงด้วยกันนะครับดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์โคจรโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีพิจิกมีตำแหน่งเป็นประในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงที่สองก็คือดาวพระอาทิตย์จะโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งเป็นนิจในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดวงที่สามคือดาวอังคารในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เขาจะโยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลเฉกเช่นเดียวกันและตำแหน่งในครั้งนี้มีตำแหน่งเป็นประ ในสามดวงที่พูดมานี้ตำแหน่งเขาจะอ่อนกำลังลง และสุดท้ายก็คือสองดวงที่จะย้ายพร้อมกันนั่นก็คือดาวพระพุธและดาวพระเกตจะย้ายในวันที่ สามสิบ ตุลาคมซึ่งดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขและดาวพระเกตเข้าสู่ราศีมิถุนนั่นเอง นะครับผม สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศี ธนูในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงานเป็นไปในจอทิศทางที่ดีเพราะมีตำแหน่งดวงดาวค่อนข้างจะดีคือเป็นเกษตรและมหาอุดคือดาวพระพุธนะครับช่วงนี้จะลงทุนกับคนรักจะลงทุนกับหุ้นส่วนเพื่อให้เกิดงานหรือจะทำงานนะครับ แล้วก็ทำให้เจอคนรักหรือเจอหุ้นส่วนที่ถูกใจก็ยังได้อยู่เลยในขณะเดียวกันหลังจากนั้นนะครับแปลว่าใครที่โสดอยู่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหรือต้องตาตึงใจกันอยู่ เท่านั้นยังไม่พอเดี๋ยวต่อมาเนี่ยดาวพระพุธหรือดาวดวงเรื่องของ หน้าที่การงานและเรื่องของความรักเดี๋ยวก็ตกลาภะอีกแปลว่าพอทำงานเสร็จปุ๊บความสำเร็จก็จะเกิดเผลอๆจะเนื้อหอมเข้าไปอีก แต่อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าในช่วงเวลานี้ตัวคุณเองคือดาวพฤหัสบดีนะครับมีตำแหน่งเป็นนิจแปลว่าศีลธรรมหรือคุณธรรมมันจะอ่อนลง ดังนั้นเนี่ยก็ขอเตือนให้มีสติให้คิดอะไรก็ตามให้รอบคอบเอาไว้ก่อนเพราะตัวคุณเองมีดาวประจำตัวคือพฤหัสบดีถ้าตราบใดก็ตามที่ทำตัวเองตามดาวพฤหัสที่เป็นดาวประจำตัวมีคุณธรรมมีการคิดอ่านที่รอบคอบ นะครับอยู่ในศีลธรรมเข้าวัดสวดมนต์ทำบุญลักษณะเหล่านี้ ผมว่าสามารถผ่านพ้นไปได้แต่ตอนนี้มีกำลังเป็นนิดแปลว่าตัวคุณเองอาจจะ ไม่ได้ทำอย่างที่เคยทำมาที่กล่าวไปข้างต้นมึงเลยทำให้มันจะทำส่งผลให้มีความเสื่อมถอยลงไอ้หน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามที่มันจะดีในเดือนนี้เดือนหน้าเดือนต่อๆไปกลายเป็นว่าเดือนนี้ดีแน่ตามดวงแต่เดือนหน้าเดือนต่อๆไปมันจะไม่ดีตามเป้าที่วางไว้มันจะค่อยๆเสื่อมถอยลงนั่นเองอันนี้ก็เป็นจุดที่ขอเตือนไว้ก่อนเพราะดาวประจำตัวมันอ่อนกำลังลง ต่อมาเรื่องของการเงินการทองแน่นอนยังไงก็คงต้องทายว่าดีไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจะบอกไม่ดีเลยก็เป็นไปไม่ได้เพราะดาวพระเสาร์เขาโคจรเป็นเกษตรเป็นเรื่องของกระดุมพระแปลว่าเรื่องของการเงินการทองในเดือนนี้จะมีการเก็บอยู่เก็บที่ดีขึ้นนะครับมีโอกาสความมั่นคงทางการเงินเกิดขึ้นอยู่นะครับ มีโอกาสที่จะสามารถทำอะไรก็ตามของบขอโปรเจกต์หรือการลงทุนสำหรับบางคนที่บอกเกิดมาไม่มีดวงดีแบบคนอื่นพื้นดวงชะตาไม่ดีแบบคนอื่นไม่มีทุนสำรองทุนรอนอะไรก็ตามงั้นแปลว่าเดือนนี้คุณมีโอกาสไปขอเงินขอโปรเจกต์หรือทำแผนนะครับเพื่อที่จะขอกู้เงินกับธนาคารขอสินทรัพย์วงเงินผมว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะดีในดวงชะตาของคุณนะครับสรุปก็คือเรื่องของหน้าที่การงานการเงินการทองและความรักในเดือนนี้ถือว่าเป็นเป็นในเจาะทิศทางที่ดีแต่ต้องขอให้มีคุณธรรม แล้วก็จริยธรรมตามดวงดาวประจำตัวคุณคือดาวพฤหัสบดีนั่นเองจะทำให้ดีต่อๆไปได้แต่ถ้าไม่ดีนะครับผิดศีลอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะตอนนี้เป็นนิดในเดือนต่อๆไปแทนที่จะดีมันกลับร้ายนั่นเองอันนี้ก็ขอสรุปสั้นๆให้ลัคนาราศีธนูเอาไว้คิดนั่นเองนะครับผม